บาร์บีคิว อาหารจากทาสที่พิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก เชื่อว่าหลายคนต้องเคยลองอาหารที่เสียบด้วยไม้และวางบนไฟร้อนๆ มีเนื้อสลับกับผักที่เราเรียกชื่อเก๋ๆว่าบาร์บีคิว งั้นไปลองฟังกันไหมว่ามันคืออะไร และทำไมต้องทำแบบนั้น ย้อนกลับไปยังยุคที่แสวงหาแผ่นดินใหม่เพื่ออยู่อาศัย มีชายชาวสเปน มีนามว่าเดียโก อาวาเรส ซานกาสังเกตเห็นพฤติกรรมของชาวพื้นเมืองเผ่าไทโนและเผ่าอาราวักที่ปรุงอาหารด้วยการสร้างโครงจากไม้สดและวางขึ้นบนกองไฟ และปล่อยให้เนื้อที่วางบนกองไฟนั้นค่อยๆสุกไปทีละนิด โดยเขาเรียกมันว่าบาร์เบคัวแปลว่าการย่างด้วยถ่านหินบนโครงไม้ และก็เป็นชาวสเปนนี่แหละที่เป็นคนกลุ่มแรกที่นำเอาอาหารชนิดนี้ไปทำกินที่ฟาร์มในรัฐเท็กซัส นิวเม็กซิโก แอริโซนา และแคลิฟอร์เนียตามลำดับ ในยุคดังกล่าวเนี่ยคือยุคของคนผิวสีที่เป็นทาส และเมื่อมีการย่างหมูต้องย่างทั้งตัว จึงเป็นหน้าที่ของทาสผิวสีที่ต้องมาทำหน้าที่ยืนอยู่หน้าเตาร้อนๆ ยืนอยู่ในควันขโมง ที่สำคัญทาสผิวสีจะมีทักษะการใช้ไฟและการคุมไฟอย่างเหนือชั้น จึงทำให้หมูสุกได้ทั้งตัว กรอบนอกนุ่มใน โดยเหตุผลนี้เองทาสผิวสีจึงถูกเหยียดเป็นประจำ เมื่อเปรียบเทียบกับชนชั้น หรือเปรียบเทียบกับทาสมักจะถูกยกย่องให้เป็นชนชั้นบาร์บีคิวนั่นเอง และจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อมีนักการเมืองต้องการจะหาเสียงและติดสินบนให้ประชาชนมารับฟัง ขณะนั้นบาร์บีคิวเป็นเมนูอาหารที่ทำหนึ่งครั้งสามารถเลี้ยงคนได้หลายคน และเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำคัญก่อนที่นักการเมืองจะปราศัย เขาจะต้องเลี้ยงอาหารหรือเลี้ยงบาร์บีคิวก่อนนั่นเอง และการจะอยู่ฟังคำปราศัยหรือไม่ขึ้นอยู่กับรสชาติของบาร์บีคิว โดยประชาชนมองว่าหากบาร์บีคิวยังทำอร่อย การดูแลประชาชนก็ต้องดีมากแน่เลย นี่จึงเป็นการยกย่องคนที่ทำบาร์บีคิวได้อร่อย และคนผิวขาวก็จะเฟ้นหาทาสผิวดำที่ทำบาร์บีคิวได้อร่อย เข้ามาอยู่ในสังกัดและดูแลอย่างดี นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการมีคุณค่าของทาสผิวสี ต่อมาบาร์บีคิวได้รับการยกย่อง และปรับเปลี่ยนไปตามสูตรตามกาลเวลา เข้ากันได้ทั้งคนผิวขาวและผิวดำ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ดู เส้นทางของบาร์บีคิวไม่ได้สวยหรูและอร่อยเหมือนรสชาติของมันเลย เพราะทุกอย่างมีเรื่องราวสาระดีๆมีอีกเยอะ กดติดตามกดใจเพื่อไม่พลาดเมนูต่อไป